วันนี้นะครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้มาพบกับเซียนเหลาเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์ผลบอลนะครับ พร้อมแจกทีเด็ดบอลนะครับไปในคลิปนะครับ ทีมนะครับสตุ๊ตการ์ตนะครับ พบกับไมซ์นะครับ ในเวลา 02:00 นะครับ 30 นาทีนะครับของค่ำคืนนี้นะครับ ทางเจ้าบ้านนะครับจะเป็นของสตุ๊ตนะครับการ์ดนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูป้อแป้มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะเกมในลีกนะครับ 10 เกมหลังสุดนะครับ พวกเขาเก็บชัยมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ ขณะที่ทีมเยือนนะครับไมซ์นะครับ ผลงานโดยภาพรวมนะครับ ในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะ ก็ถือว่านะครับทำผลงานได้ค่อนข้างดูทรงๆอยู่นะครับ เพราะเกมในลีกนะครับ 4 เกมหลังสุดก็เป็นการชนะและเสมอมาอย่างละ 2 เกมด้วยกันนะครับ และเกมนี้นะครับไมซ์นะครับเองพวกเขาจะได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านนะครับ ที่มองว่านะครับ ก็ไม่น่าจะดูเป็นงานที่ยากนักอะไรด้วยนะครับ เกมนี้นะพวกเขาจะได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านนะครับ ที่มองว่า ก็ไม่ได้ดูเป็นงานที่ยากอะไรนักนะครับ เพราะถ้าเทียบนะครับกันดูจากฟอร์มนะครับ ภาพรวมกับเกมในลีกช่วงหลังที่ผ่านมานั้นนะครับ ของ2ทีมนี้กันดูนะครับมองว่าเป็นทาง ด้านทีมเยือนนะครับไมซ์นะครับ ที่ทำผลงานได้ค่อนข้างดูมีทรงกว่านะครับ และดูคาดหวังได้มากกว่านะครับ ทางด้านทีมเจ้าบ้านครับ 10 เกมหลังสุดนะครับ เก็บชัยมาได้นะครับ เพียงแค่เกมเดียวนะครับ อยู่พอสมควรนะครับทำให้เกมนี้นะครับ เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนนะครับไมซ์นะครับจะบุกและ ลุ้นเก็บ3แต้มนะครับ กลับบ้านได้ในเกมนี้นะครับ มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่านะครับ เกมนี้นะครับเห็นควรเลือกเชียร์นะครับ ไม้นะครับเหมาะสมกว่านะครับ ฝากเลือกเชียร์นะครับไม้นะครับ ฟอร์มในลีกช่วงหลังนะครับของ2ทีมนี้นะครับ เทียบกันดูนะครับ มองว่าไมซ์ ที่ไม่แพ้ใครในลีก มาถึง4เกมติดนะครับ นั่น ของ ทรงของ พวกเขานะครับ ถือว่าดูดีกว่าทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับ 10 เกมหลังสุดในลีกเก็บชัยมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ อยู่พอสมควรเกมนี้นะครับ เชื่อว่าไม้นะครับ น่าจะบุกมาลุ้นเก็บ3แต้มนะครับ กลับบ้านได้นะครับ ก็ขอฝากเชียร์ไปด้วยนะครับ ไม้นะครับ ชนะแน่นอนนะครับ เซียนเหลาฟันธงนะครับ ท้ายนี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ นั่นก็ขอฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ